สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแคมรี่มือสอง Accord มือสองนะครับนะฮะกลับกันมาอีกแล้วกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะสลับมาฝั่งของ Accord กันบ้างนะฮะเดี๋ยวจะเบื่อซะก่อนนะนะครับพอดีมี Accord อยู่ สองสาม คันนะฮะเดี๋ยวจะพยายามทยอยลงให้ได้รับทราบกันนะฮะอีกตัวหนึ่งอีกคันหนึ่งนะฮะที่เข้ามาไม่ใช่คันนี้นะนะครับไม่ใช่คันนี้คันนี้จะเป็นเดี๋ยวบอกก่อนคันนี้เป็นตัว Honda Accord นะครับ หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะฮะปี สองพันยี่สิบ นะฮะตอนนี้ผมถ่ายอยู่ช่วงเวลาของช่วงบ่ายของเอ่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับนะฮะก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึงนะนี่นะให้ดูนะผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะซอยเสรีไทย หกสิบแปดแยกหนึ่งนะฮะมีนบุรีกรุงเทพนะครับนะแสงสีเสียงค่อนข้างโอเคเลยนะนะครับเสียงก็คือมีพัดลมเป่าอยู่ข้างๆนะเป็นสกายทูบนะนะครับอ่ะกลับมาที่รถดีกว่านะฮะ Honda Accord อีกรุ่นหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ถ่ายนะแต่น้องถ่ายกันมาหมดแล้วนะครับนะไม่แน่ใจว่าเห็นกันบ้างหรือยังนะเดี๋ยวผมจะถ่ายทำสคริปต์อยู่นะครับสำหรับตัว Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid Tech นะตัวนั้นตัวท็อปเลยปี สองพันสิบเก้า นะครับนะปี สองพันสิบเก้า ราคาไม่แรงด้วยนะ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนั้นนะครับนะสำหรับคันนั้นนะเดี๋ยวรอ ปรับสภาพอยู่สำหรับคันนั้นนะฮะมาที่คันนี้ต่อ มั่วเลยทีนี้นะฮะ Honda Accord หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับรถหน่วยงานของไทยโอลิกลิสซิ่งนะครับผมนะฮะมือเดียวมือแรกในเล่มด้วยนะนะครับมือเดียวมือแรกในเล่มเลยมือสองจะเป็นไม่ใช่มือสองสิในเล่มนะฮะจะเป็นลำดับที่สองจะเป็นชื่อบริษัทเพชรยนต์นะครับและลำดับที่สามในเล่มต่อไปถ้าเช่าซื้อนะครับจะเป็นชื่อของไฟแนนซ์นะฮะถ้าลูกค้าซื้อสดก็เป็นชื่อของลูกค้าเลยนะครับแต่ในเรื่องการครอบครองการใช้งานนะครับก็จะเป็นของคุณลูกค้านะนะครับในลำดับที่สองรถมือสองโดยแท้เลยพี่นะครับสำหรับ Honda Accord ตัว Gen สิบ ตัวนี้นะ ใน Accord ตัว Gen สิบ จะผลิตขึ้นมา สาม รุ่นย่อยนะครับรุ่นย่อยแรกนะตัว Standard ตัวเริ่มต้นจะเป็นตัวนี้นะครับ หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับราคาออกห้างน่าจะประมาณล้านสี่กว่าๆนะครับล้านสี่เจ็ดห้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ลำดับที่สองจะเป็น สองจุดศูนย์ Hybrid นะตัวนั้นตัวท็อปนะผมออกห้างอยู่เท่ากับตัว Camry เลยล้านหกสามเก้านะครับแล้วก็ตัวท็อปจะเป็น สองจุดศูนย์ Hybrid Tech นะครับตัวท็อปผมมีเข้ามาหนึ่งคันเดี๋ยว เดี๋ยวรอรอ รีวิวแล้วกันนะนะครับรอรีวิวรอชมแล้วกันนะครับมาที่คันนี้เลยนะกระจังหน้าจะเป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับตัว Gen สิบนะครับไฟหน้า Full แอล อี ดี แล้วนะครับแต่ว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับไม่มีไฟที่เป็นตัวสปอตไลท์มาให้นะทะเบียนสวยด้วยนะหนึ่งสี่สองศูนย์นะครับผมเก้าไก่เสือหนึ่งสี่สองศูนย์แม็กขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะครับมิชลินไพเมอร์ซี่นะ นะครับสวยเลยทีเดียวพี่คันนี้นะฮะแม็กยี่สิบสามนะครับปียี่สิบสาม เหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มียิ้มนะฮะเหลี่ยมคมสันของ Accord นี้จะคมคมกริบอย่างนี้เลยพี่นะครับดูง่ายเลยนะนะฮะ นี่นะสีเดิมทั้งคันพี่กระจกเดิมทั้งคันนะครับนะฮอนด้าเดิมทั้งคันด้านท้ายสวยๆ นะฮะระบบความปลอดภัยที่มีให้ก็ น้องๆตัวตัวรองท็อปนะฮะ ตัวนี้มี Honda Lane Watch มาให้แล้วนะฮะแล้วก็นอกนั้นจะเป็นในเรื่องของระบบการขับขี่ซะมากกว่านะครับนี่นะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของภายในตัวรถกันเลยปะ มาครับมาดูกันต่อในส่วนของภายใน Honda Accord คันนี้นะฮะต้องบอกกันว่าราคาที่เพชรยนต์ขายอยู่ผมบอกราคาเลยแล้วกันนะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะออกห้างอยู่มาล้านสี่หายไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็การตกแต่งภายในนะแน่นอนยังคงความหรูหราแล้วก็ความ luxury ของตัว Honda Accord ไว้อยู่นะฮะแม้จะเป็นเครื่องตัว หนึ่งจุดห้า Turbo ก็ตามนะฮะนะครับตัวนี้ถือว่าค่อนข้างแรงนะนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าพี่สำหรับตัว หนึ่งจุดห้า Turbo นะตัวนี้เครื่องจะวางอยู่ในตัว Civic อาร์ เอส ด้วยนะครับตัวเครื่องเดียวกันเลยนะ หนึ่งจุดห้า นะครับแต่พอมาอยู่ใน body ตัวนี้เขาจะขยับแรงม้าขึ้นเป็นอีกยี่สิบเจ็ดแรงม้าถ้าผมจำไม่ผิดนะยี่สิบกว่าแรงม้านี่แหละนะครับแล้วก็ตัวนิวตันเมตรตัวแรงบิดนะนะตัวนั้นก็ขยับเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับมาดูเรื่องของความการตกแต่งของตัว Honda Accord คันนี้นะครับนะเมื่ออยู่ใน หนึ่งจุดห้า นะ นี่นะฮะกระจกลงนะครับออโต้คู่หน้านะครับแล้วก็เป็นไฟฟ้า นะพับกระจกไฟฟ้าปรับกระจกไฟฟ้านะครับ central lock มีมาให้และมี Memory Seat มาให้ด้วยนะแน่นอนนะฮะการตกแต่งลายไม้ต้องมีอยู่แล้วนะสำหรับตัว Honda นะครับนี่สวยอยู่นะนะครับแล้วก็ด้านบนเป็น soft touch นะฮะตรงนี้ก็เป็น soft touch ออกเป็น two-tone นะนะครับเอ่อเม็ดองเม็ดอาร์คยังอยู่นะสวยๆซีลกาวเลยน้องฝาพี่จุดเชื่อมต่อสวยๆนะครับแผงประตูด้านหน้าสวยนะแล้วก็เอ่อเปิดฝาท้ายฝาท้ายนะพี่นะนะครับตรงนี้จุดขึ้นลงนะครับนะอาจจะเลอะหน่อยนะครับเดี๋ยวจะเก็บทำความสะอาดให้นะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้นี่นะฮะแป้นเบรกนะครับแล้วก็คันเร่งนะครับยังอยู่ในสภาพผมว่าสวยงามนะนะครับยังโอเคอยู่นะนะครับไม่ถึงกับสึกมากนะฮะนะครับหนึ่งแสนสามหมื่นโลนะต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ เอ่อเบาะปรับไฟฟ้านะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะฮะเลื่อนขึ้น เลื่อนลง นะครับนี่แล้วก็ปรับพนักพิงนะนะครับแล้วก็ด้านหลังนะฮะสิบทิศทางนะคันนี้นะครับเบาะรูปทรงของตัว Honda ค่อนข้างจะ firm firm นะผมจะชอบในเบาะของตัว Honda แบบนี้นะแล้วก็มีตัวโอบรัด ตัวด้วยนะฮะนี่คล้ายๆ bucket seat นะครับนะปีกเบาะไม่ล้มนะนะครับยังอยู่ในสภาพเดิมนะเบาะไม่มีขาดนะผมนะแล้วก็ตัวดีนะตัวที่เป็นพักแขนเท้าแขนจะอยู่นี้นะครับฝั่งนี้เหมือนกันนะฮะไม่มีการปรับเบาะจากด้านหลังนะครับ นะปีกเบาะไม่ล้มนะนะครับคู่มือการใช้รถแล้วก็ book service นะครับยังอยู่นะนะครับตกแต่งลายไม้สวยๆเนี่ยเบรกมือไฟฟ้านะครับเบรกโฮมมีมาให้ โหมดการขับขี่สองโหมดนะฮะ Econ Mode กับ Sport Mode นะ นะครับแน่นอนมีเทอร์โบนะฮะต้องมี Sport Mode แล้วนะครับการเชื่อมต่อเอ่อ Power Outlet นะครับมีมาให้นะ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี นะครับตกแต่งลายไม้สวยๆในแผงคอนโซลด้านหน้านะครับนี่ประมาณนี้นะครับการปรับในเรื่องของแอร์เป็นออโต้นะฮะเป็นดิจิตอลนะครับนะไม่ได้แยกซ้ายขวานะเอางี้เดี๋ยวมาสตาร์ทเลยดีกว่ามี push start มาให้นะครับ มาฮะหนึ่งสองสามปุ๊บ เนี่ย พวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control มีมาให้นะ paddle shift มีมาให้นะนะครับออกในแนวสปอร์ตซะมากกว่านะครับแล้วก็เพิ่มความหรูหราเข้ามาหน่อยนึงนะครับอุปกรณ์เป็นแบบพื้นฐานนะนะครับมา เดี๋ยวผมเปิดแอร์แล้วกันนะครับปุ๊บ แอร์แยกซ้ายขวานะครับ นะเมื่อกี้บอกไปว่าไม่ได้แยกนะนะครับแล้วก็ปรับออโต้นะฮะก็ปุ่มกดอะไรต่างๆหยิบจับใช้สอยง่ายเข้าใจง่ายเสร็จแล้วเข้าใจง่ายนะ นะครับตัวนี้รู้สึกจะไม่มีอ่ะมีตัว wireless charger มาให้ด้วยนะสำหรับโทรศัพท์บางรุ่นนะครับนะวางโทรศัพท์นะเป็น MagSafe นะเอ่อ wireless charger วางได้แล้วก็ชาร์จได้เลยนะครับหน้าจอใหญ่ๆนะนะครับเชื่อมต่อ Android ครับ Android Auto Apple CarPlay ได้นะครับเลขไมล์ที่ปรากฏนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น โลนะครับ ไฟโชว์อย่างอื่นไม่มีนะครับนะมีแค่สายรัด belt นะฮะแล้วก็น้ำมันก็จะหมดแค่นั้นเองนะครับนอกนั้นไม่มีไฟโชว์นะฮะในเรื่องของระบบต่างๆที่เป็น ความปลอดภัยนะฮะมีตัวนี้ Honda Lane Watch นะครับนี่ นะครับก็จะเหมือนกับตัว ตัวถ้าเป็น Toyota ก็เป็น Blind Spot Monitor นะครับ คอยระวังด้านข้างให้เรานะคอยระวังด้านข้างนะฮะแต่ฝั่งนี้ Honda เนี่ยจะมาทั้งทั้งรูปภาพเลยนะฮะในฝั่งเขาจะมีกล้องอยู่ที่กระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะส่วนฝั่งขวา ฝั่งขวานะเราสามารถดูเองได้อยู่แล้วนะครับกระจกมองหลังนะครับไม่ได้ตัดแสงออโต้นะฮะเป็นการโยกนะครับแผงบังแดดนะครับมีมาให้นะ ไม่ได้มีไฟมาให้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ที่ใส่แว่นนะข้างในเป็นกำมะหยี่ นะฮะไฟเป็นไฟ warm warm light นะสำหรับห้องโดยสารนะครับฝั่งนี้มีกระจกให้ไม่ได้มีไฟมาให้แอร์แบ็กรู้สึกประมาณหกถึงหก เจ็ดใบนะประมาณนี้ นะครับก็ถือว่าเพียงพอการใช้งานนะฮะเชื่อมต่อโทรศัพท์นะโทรสายรับสายได้สั่งการเสียง Siri ได้นะครับแอร์ค่อนข้างฉ่ำเลยพี่นะปรับแยกซ้ายขวาได้นะฮะถ้าให้มันเท่ากันนะพี่นะนะอย่างฝั่งนี้ ยี่สิบสามจุดห้า นะครับฝั่งนี้ ยี่สิบห้าจุดห้า ถ้าให้เท่ากันมันจะอ้างอิงจากฝั่งนี้นะครับ ยี่สิบห้าจุดห้า เลยแต่ผมต้องกดตัวนี้ตัว sync นะครับหนึ่ง สอง สามปุ๊บ สังเกตตัวเลขนี้นะครับจะปรับเป็น ยี่สิบห้าจุดห้า หนึ่ง สอง สามปุ๊บเห็นนะเห็นปะ นะฮะเท่ากันเลยนะฮะก็สามารถกดตัวตัวลิงก์ตรงนี้ได้ตัว sync นะฮะแต่ถ้าเป็นของ Toyota ก็จะเป็นตัว Dual นะครับ อ่ะดูกล้องถอยกันหน่อยหนึ่ง สอง สาม กล้องถอยนะฮะปรับมุมมองสามทิศทางอ่าสาม สามมุมมองนะนะครับ มุมกว้างนะฮะมุมแคบลงมานะแล้วก็มุมด้านล่างนะครับเดี๋ยวนี้ Honda ตั้งแต่ปี สิบแปด สิบเก้า ขึ้นมาจะเป็นมุมนี้หมดแล้วสามมุมนะนะครับสามมุมมองนะครับผมนะฮะ นี่ก็ถือว่ามีประโยชน์ในเรื่องของการใช้งานนะครับ นะ book service มีมาให้นะครับนะฮะ book service มีมาให้นี่ แล้วก็คู่มือการใช้รถนะครับมีมาให้นะคันนี้ถือว่าเพียบพร้อมเลยพี่นะครับ นำไปใช้งานต่อได้เลยตรงนี้เป็นลำโพง tweeter นะครับ ด้านหลัง นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดไฟไปด้วยเลยแล้วกันนะ ครับปึ๊บ ไฟตัดหมอกไม่มีนะพี่นะคันนี้นะครับมีไฟขอทาง แล้วก็อ่ะเดี๋ยวเปิดฝาโปรงหน้าไปได้เลย หนึ่งจุดห้า เทอร์โบเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับด้านหลังโล่งๆสบายๆนะฮะนี่ไม่มีม่านมาให้นะครับแต่ถ้าเป็นตัว ไฮบริดนะตัวรองท็อปหรือว่า Hybrid Tech นะครับจะมีม่านมาให้นะครับลายไม้สวยๆ เบาะผมว่ากว้างนะกว้างกว่า Civic นะนะครับแล้วก็นั่งสบายกว่า นะครับ ที่พักแขน ใหญ่ๆเลยนะพี่นะนี่ มีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับน่าจะใส่เยติได้นะครับแล้วก็ ช่องในกรณีที่เราต้องการ ใส่ของยาวๆนะนะครับอย่างพวกคันเบ็ดอะไรพวกนี้นะครับก็ใส่ได้นะวางกันยาวๆได้เลยด้านหลังมีแอร์ให้นะครับค่อนข้างกว้างเลยเลยนะหลังคาก็ไม่มียันไม่มีขลาดนะครับ นะเดิมๆเลยพี่คันนี้ ล้อนะฮะเป็นขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะครับนะสองสองห้า ห้าสิบ สิบเจ็ดนะยางเป็นมิชลินไพรมาซี่นะครับปีสองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ยี่สิบสามนี่ นะฮะใช้ก็ได้ยาวนะนะมิชลินกระจกหลังนะฮะ เอ่อเป็นโตต้านะครับไร้ฝ้าไม่มีขาด นะครับแล้วก็ด้านท้ายนะนี่คือไฟท้าย ไฟเลี้ยวไฟขอทางติดนะฮะไฟท้ายติดนะครับด้านหลังไม่มีเซ็นเซอร์ นะฮะแล้วก็ฝั่งนี้ นะฮะฝาท้ายเดิมๆสวยๆนะซีลกาวในทั้งฝานะครับ โคมไฟนี่ นะฮะสัญลักษณ์ นะเดิมๆนะด้านหลังซีลกาวเดิมทั้งฝานะครับเบนอาร์ค เบนอาร์คเดิมนะ นะครับซีลกาวยาวทั้งฝาเลยพี่นะครับรางน้ำใต้กระจก นะฮะเดิมๆสวยๆหินใหม่ยังอยู่เลยนะคันนี้นะนะฮะแล้วก็เม็ดอาร์คนะครับ ตรงฝาท้ายมุมซ้ายขวา นะครับ นี่สภาพเดิม ด้านหลัง มีอุปกรณ์ช่วยเหลือพื้นฐานนะครับ บล็อกขันล้อนะไม่แรงนะไม้ขันล้อแล้วก็หูลากนะครับล้ออะไหล่เป็น ยางแบบญี่ปุ่นนะฮะ นะฮะเป็นล้อกระทะหน้าแคบยางหน้าแคบนะฮะน่าจะเคยสังเกตเห็นกัน นะประมาณนี้นะครับนี่ สวยๆฝั่งนี้ไม่ช้ำนะไม่ถึงกับช้ำนะฮะมีร่องรอยการใช้งานบ้างแต่ไม่ช้ำนะครับด้านท้ายประมาณนี้ นะฮะปิดจึ๊บเดียวอยู่เลยนะครับน้ำมันนะฮะรองรับ อี แปดห้า นะครับ อี ยี่สิบ นะแล้วก็ตัวเก้าสิบเอ็ดนะเก้าสิบเอ็ดโซฮอลเก้าสิบเอ็ดนะครับแผงประตูฝั่งนี้สวยๆ นะฮะ นี่ นะแสงเริ่มคลึ้มแล้วนะ แสงเริ่มคลึ้มนะพี่นะ แล้วก็แผ่นเพจนะครับผม นะสภาพนี้เลยฝั่งนี้เหมือนกันนะเบาะปรับไฟฟ้านะครับไม่มีแค่ด้านหลังแค่นั้นเองนะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับปรับพนักพิงหกทิศทางนะ นะครับแผงประตูสวยๆฝั่งนี้กระจกเดิม Honda นะครับ ภาษีเดี๋ยวต่อภาษีให้นะฮะหมดเมษานะครับ อยู่ภายในสามเดือนนะนะครับต่อภาษีให้นะฮะฝากระโปรงหน้าไฟหน้านะครับ ติดปกตินะครับไฟหลักจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะ Full แอล อี ดี นะไฟเลี้ยวสวยมากๆเลยพี่เป็นเส้นยาวเลยนะสีส้ม นะฮะฝากระโปรงหน้าของ Accord ค่อนข้างเปิดง่ายนะนะครับเปิดง่ายมากพี่ นะฝากระโปรงหน้าจะเป็นอย่างนี้นะครับของตัว Honda หลังๆเนี่ยเขาจะมีการพ่นแลกเกอร์เงาๆไว้เลยพี่นะไม่ต้องตกใจนะนะครับอันนี้คือฝาเดิมๆน็อตไม่มีขยับนะฮะ นะโช้คดันฝาดันที่สุดกระบอกนะครับ นะเม็ดอาร์คสวยๆ ปั๊ม เอ บี เอส ยางแท่นเครื่องใหญ่ๆนะครับประเก็นฝาสูบประเก็นฝาวาล์วนะครับไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะแห้งๆ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าคันนี้ น้ำมันเบรกนะครับถังพักน้ำ กล่องอากาศนะครับแบตเตอรี่แผงฟิวส์รีเลย์ กล่อง อี ซี ยู นะครับ แล้วก็เม็ดอาร์คฝั่งนี้สวยๆซีลยังสวยเลย นะซีลจะเป็นก้อนๆเลยนะของตัว Honda นะครับ นะส่วนกันความร้อนไม่ตกท้องช้างนะแนบๆเลย นะครับ รอคันนี้นะครับ ป้ายแดงอยู่ล้านสี่นะเพชรยนต์ขายอยู่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะรถหน่วยงานปลดใจการของไทโอลิกลิสซิ่งนะครับเข้ามาอีกหลายคันเลยนะสำหรับไทโอลิกแล้วก็นอกจากนี้ยังมีตัว สองจุดศูนย์ Hybrid Tech นะตัวท็อปนะครับยังไม่ได้ถ่ายลงนะเดี๋ยวรอชมเลยนะฮะคันนี้นะครับผมว่าค่อนข้างคุ้มค่านะ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าพละกำลังเหลือๆนะอยู่ใน body ของ Accord นะภายในตกแต่งกึ่งๆก้ำกึ่งระหว่างความเป็นรถผู้บริหาร luxury แล้วก็มีแนวสปอร์ตนิดๆนะฮะใน Paddle Shift ที่เป็นเกียร์นะนะครับเหลี่ยมคมสันสวยๆพี่นะติดฟิล์มเรียบร้อยน่าจะประมาณหกสิบ นะฮะกระจกเดิม Honda ทุกบานสวยจริงคันนี้ใครสนใจนะครับเบอร์ผมมุมซ้ายบนนะศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปดนะครับบีมเพชรยนต์ผู้การไฟขายนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะสำหรับ Honda Accord นะครับนะคันนั้นเอ่อ Toyota Camry ที่รีวิวไปเมื่อวานนะนะครับคันนั้นนะน้องเอามารีวิวแล้วนะครับนี่นี่คือสภาพโดยรวมของตัว Honda Accord นะครับนะสนใจก็ติดต่อมาให้ไว ครับโอเคไว้ประมาณนี้นะครับ นะลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ